สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พี่ๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมจิตธินันท์แป้นขำนะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาฟังเรื่องราวมาฟัง สิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ทำไมเราจะต้องพัฒนาตัวเอง และทำไมคะทำไมเราถึงจะต้องสร้างแรงบันดาลใจเพื่ออะไร เราจะสร้างแรงบันดาลใจไปทำไม และทำไมเราจะต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่า ก็ฉันดีอยู่แล้วนะคะ ฉันรวยอยู่แล้ว ฉันสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ฉันเป็นคนดีอยู่แล้ว ฉันเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ หรือว่าเป็นคนที่มีความรู้เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ละคนค่ะ เจี๊ยบจะบอกว่าทุกๆคนค่ะ ล้วนแล้วแต่มีสิ่งดีๆอยู่ในตัวเองเสมอ แต่ละคนค่ะ ล้วนเป็นคนเก่งและก็มีความสามารถนะคะ แต่ละคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวมากมาย และหลายๆคนค่ะ ต้องชื่นชมนะคะสำหรับคนที่รักการเรียนรู้แล้วก็คนที่ มุ่งมั่นทุ่มเทในการที่จะพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ก้าวไปสู่คนที่ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะอะไรคะ เราถึงจะต้องประสบความสำเร็จ ความสำเร็จค่ะ จะสร้างความสุขและก็ จะสร้างความภาคภูมิใจ ความสุขให้กับตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราประสบความสำเร็จหรือเรา สมหวังหรือสมปรารถนาอะไรก็ตาม เราย่อมที่จะมีความสุขถูกต้องไหมคะ แล้วจะทำยังไงให้ชีวิตเราอะค่ะ มีความสุขต่อเนื่องยาวนานนะคะ ไม่ใช่มีความสุขแค่ ชั่วโมงเดียว แล้วก็ พอพีคสุดแล้วก็คือ ก็คือหลังจากนั้นดิ่งลงนะคะ เจี๊ยบเคยเป็นมาแล้ว เวลาที่เจี๊ยบรู้สึกว่าเราโหมีความสุขมาก สนุกมากลันลาชีวิตคือแบบโคตรดีเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ อารมณ์เราจะดิ่งดิ่งดิ่ง กลายเป็นว่า ไม่ใช่ ความสุขที่เราบอกว่าเรามีความสุขมาก ชีวิตเราดีมาก มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เจี๊ยบถึงบอกว่าทำไมล่ะคะทำไมเราถึงจะต้องสร้างแรงบันดาลใจอยู่เสมอ สร้าง สิ่งที่จะกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดพลัง เกิดกำลังใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อ่าหลายๆคนนะคะมีเป้าหมายหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรหรือบางคนเคยตั้งแล้วแต่ว่า ไม่สามารถทำเป้าหมายนั้นได้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะเจี๊ยบก็จะบอกให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะว่าทำไม เจี๊ยบถึงจะต้องเอ่อมาแบบ พูดนะสร้างแรงบันดาลใจให้แรงบันดาลใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเพราะนะคะสิ่งสำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกพูด ฝึกสร้างพลังฝึกกระตุ้น นะคะความเชื่อมั่นความเชื่อใจความไว้วางใจในด้านที่ดีแล้วนะคะพลังตรงนั้นนะคะตัวเราเองจะเป็นผู้ที่ได้รับคนแรก นะคะแล้วในเมื่อนะคะเจี๊ยบมาส่งพลังให้กับเพื่อนๆส่งให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังได้ชม ในวันนี้อย่างในวันนี้นะคะใครที่มาฟังนะคะคนที่เขารักการพัฒนาตัวเองหรือสนใจในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอยากมีความสุขอยากประสบความสำเร็จนะคะเขาย่อมที่จะได้รับพลังตรงนั้นและมันจะเป็นประโยชน์มากๆเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อคุณฟังแล้วนะคะเรียนรู้แล้วแล้วนำไปใช้กับชีวิตตัวเองนะคะสวัสดีทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ใครเข้ามานะคะทักทายเจี๊ยบได้เลยนะคะ ก็วันนี้จะมาส่งกำลังใจเนาะแล้วก็จะมาตอบทุกๆคนว่าสาเหตุทำไมทำไมเราถึงจะต้องพัฒนาตัวเองทำไมถึงเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็คอยสร้างแรงบันดาลใจอยู่เสมอเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะสาเหตุหลักๆใหญ่ๆเลยที่ คนส่วนใหญ่ ฝันอะไรแล้วไม่ไม่ได้อย่างที่ฝันมีเป้าหมายแต่ไม่สามารถที่จะทำมันได้สำเร็จอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆนะคะอยากมีบ้านอยากมีรถ อยากมีความสุขนะอย่างบางคนอยากผอมอยากหุ่นดีอยากแบบว่ามีสุขภาพร่างกายที่ดีแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้ ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่มนะคะเพราะอะไร เพราะว่า เขาขาดแรงบันดาลใจค่ะ นะคะเขาขาดสิ่งที่จะมาคอยส่งเสริมสนับสนุนกระตุ้นให้เรานั้นนะคะเกิดความสุขเกิดความมั่นใจเกิดความเชื่อมั่นเกิดพลังศรัทธาที่มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะต่อให้เรามีในวันนี้นะคะมันย่อมที่จะหมด มันย่อมที่จะหดจะหายไปนะคะหายไปกับห้วงเวลา หายไปกับสิ่งแวดล้อม กับผู้คนที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อไม่ได้มีความคิดเห็นที่ตรงกับเราไม่ได้สอดคล้องกับเรา เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกค่ะว่าเอ่อทำไมถึงจะต้องหลีกเลี่ยงหรือออกห่างจากพลังงานลบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะคนที่เขาบอกแบบนี้จะจะบอกได้เลยว่า ใช่ค่ะเขาพูดถูก เขาพูดถูกเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอ่ะมีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งพอถ้าระดับจิตวิญญาณของเราอ่ะไม่สูงกว่าเขาเราจะไม่สามารถที่จะจัดการนะกับอารมณ์หรือกับพลังงานลบได้เลยแล้วเราอ่ะจะเป็นผู้ที่รับพลังงานนั้นมาเต็มๆนั่นมันจึงเป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้เราเนี่ยเวลาที่อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จเอาแค่วันนี้นะวันนี้แค่นั้น มันสามันยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันจะ หมดพลังมันจะท้อแท้มันจะเบื่อมันจะแบบ ไม่อยากทำอ่ะนะคะใครเป็นแบบนี้นะคะใครที่เป็นแบบนี้บ่อยๆนะ ยืนยัน confirm มาเลยแล้วก็วันนี้ กดหนึ่งมาเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ นะยืนยัน confirm มาเลยยอมรับมาตรงๆนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะ ต้องเริ่ม ยอมรับก่อน <laughs> ยอมรับก่อนว่าเออใช่ฉันเป็นแบบนี้ แล้วนะคะวิธีการวิธีการหรือหลักการอะไรก็ตามที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยทำมันได้มันจะค่อยๆทยอยเข้ามานะคะเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆเปิดรับสิ่งใหม่ๆเปิดรับความรู้ใหม่ๆเนาะวันนี้ก็เจี๊ยบจะมาแชร์และแบ่งปัน ให้กับทุกๆคนนะคะว่าเนี่ยนะคะประสบการณ์ที่ เจี๊ยบเนี่ยพัฒนาตัวเองจะบอกได้เลยว่าเอ่อ เดิน เดินเข้าสู่เส้นทางธรรมเนี่ยนะคะ เป็นระยะเวลาหกปีนะคะหกปีที่ไม่เคยหยุด ไม่เคยเอ่อที่จะย่อหย่อนในการฝึกฝนปฏิบัตินะคะทางด้านจิตวิญญาณ หกปีนะคะ เราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทุ่มเทและมุ่งมั่นอันนี้ยอมรับความจริงเลยนะคะหลายๆคนจะเห็นว่าเออเนี่ยเราโพสต์แบบนะเป็นบทความนู่นนี่นั่นเหมือนเตือนสติอะไรเพราะว่าแรกๆในระยะแรกๆอะเนาะเราปฏิบัติได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีไม่ได้เลยเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลออกมาทางด้านของการพูดของเราหมดการแสดงออกอะไรต่างๆนะคะเพราะว่ามัน คือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันมันมันเริ่มต้นมาจากจิตใจของเราจิตวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกฝนค่อยๆขัดเกลาไปทีละนิดนะคะแล้วเจี๊ยบใช้เวลาสองปีสองปีนะคะในการที่ฝึกฝน ในเรื่องของการพูดความกล้าแสดงออกนะคะหลายๆคนก็จะเห็นว่าพาตัวเองไปขึ้นเวทีบ้างประกวดร้องเพลงบ้างแล้วก็ฝึกพูดฝึกทำไลฟ์สดอะไรต่างๆนะคะก็จะออกงานบ่อยๆออกช่อง YouTube ของตัวเองนะคะทำขึ้นมา ล้วนแล้วแต่จะบอกว่าบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนที่แบบ มีความทะเยอทะยานเฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนที่แบบ คนรวยจริงๆคนเก่งจริงๆเขาถึงจะทำเรื่องนี้ได้อย่างทำช่อง YouTube อย่างเงี้ยนะคะออกมาพูดออกมาแบ่งปันถามว่าจากจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เจี๊ยบ เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันเริ่มต้นจากคนที่ไม่มีไม่มีพื้นฐานทางด้านความรู้ประสบการณ์ความสามารถ ทั้งเอ่อ ทางด้านการเงินนะ อะไรก็ตาม ไม่ได้แบบมีต้นทุนมาแบบเต็มเหนียวเลยคือเราอะลบมาด้วยซ้ำคือเราฐานะยากจนนะคะ ครอบครัวมีพื้นฐานที่ฐานะทางบ้านยากจนอยู่แล้วนะคะแล้วเราเนี่ยนะคะก็ยอมรับตัวเองว่าเฮ้ยสาเหตุที่เราจนนะมันเป็นเพราะอะไรนะคะแล้วเราก็ศึกษาเรียนรู้ค่ะว่าแบบแท้ที่จริงแล้วนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถูกจัดสรร ถูกจัดสรรโดยอะไรคะโดยกฎแห่งกรรม โดยกรรมที่ตัวเรานั้นสร้างไว้นะคะจะด้วยอะไรก็ตามเป็นกรรมที่ถูกถ่ายทอดมา จากพันธุกรรมจากการถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือว่าทางด้านไม่ดีทุกอย่างจะถูกปลูกฝังและถูกหล่อหลอมนะจนกระทั่งเราเติบโตนะเราเติบโตมาเป็นคนแบบไหนพูดแบบไหนคิดแบบไหนทุกอย่างเกิดจากประสบการณ์นะคะที่เราผ่านมาในอดีตทั้งนั้นเลยเนี่ยบางคนมันตามมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะรู้บ้างไหมบางคนก็มัวแต่โทษโทษคนนั้นคนนี้โทษฟ้าโทษดินโทษอากาศโทษดวงนะคะ โทษไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะ สร้างกุศลสร้างความดีในปัจจุบันนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ ยิ่งเราทำมากฝึกฝนมากทำบ่อยๆนะคะหลายๆพระหลายๆท่านท่านก็สอนเนาะครูบาหลายๆครูบาอาจารย์หลายๆคนท่านก็สอนท่านก็พูดแบบนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ท่านก็พูดแบบนี้นะพูดเหมือนเสียงเดียวกันแล้วเนี่ยทำไมเราถึงปล่อยผ่าน นะคะ ลองคิดดูทำไมเราถึงไม่ให้ความสำคัญไม่ได้ไม่ได้แบบ ได้ยินมันมันชัดๆอะนะคะเจี๊ยบก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่เพราะว่ามันถึงจุดที่ทำให้เราเนี่ยมันต้องเปลี่ยน คนเรามันจะมีจุดเปลี่ยนค่ะจุดเปลี่ยนนั้นก็คือ ความล้มเหลว ความทุกข์ นะเจอปัญหาเจอความท้าทายเจออุปสรรคในชีวิตต่างๆสิ่งเหล่านี้ค่ะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเราจริงๆนะคะเจี๊ยบจะบอกกับทุกคนให้ตาสว่างเลยบางคนเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ยโหโทษด่า อะไรสารพัดคือไม่ยอมรับว่างั้นนะคะไม่ยอมรับการแก้ไขแต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะ เอ่อยอมรับได้โดยการที่ไม่โทษไม่บ่นนะคะและรับผิดชอบ ต่อ สถานการณ์นั้นอย่างเต็มที่สถสถานการณ์นั้นนะคะจะเปลี่ยนชีวิตเรา จะนำพาเราให้เจอสิ่งดีๆค่ะเจอคนดีๆเจอเพื่อนดีๆเจอครูดีเจอความรู้ที่ดีคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาใน ในเขาเรียกว่าในเวลาที่ที่ถูกต้องในเวลาที่ใช่ นะคะอย่างเจี๊ยบทำ YouTube มาสองปี นะคะสองปี สิ่งที่เราทำมันก็คือการที่เราลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเราลองฝึกพูดแบบนี้พูดแบบนี้แล้วยังไม่ได้ผลพูดแล้วยังไม่มีคนติดตามอ่ะเราก็ดูตัวเองไปเรื่อยๆดูแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจากคำติและคำชมนะคะของหลายๆคนนะคะเราก็ ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงในเท่าที่เขาเรียกว่าเท่าที่เราเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงได้นะคะเพราะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าหนึ่งเราไม่มีพื้นฐานเนาะเราไม่เคย เรียนรู้อะไรมาก่อนเลยเราทำคือเราอยากทำเราทำ ทำโดยโดยความที่ ใช้ความกล้า ใช้ความกล้าเข้ามาต่อสู้กับความกลัวความอายความไม่ไม่ไม่มั่นใจนะคะ และก็ความเขาเรียกว่าความอะไรความ วิตกอะวิตกต่อเอ่อสายตาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเอ่อ มันเหมือนมีเสียงเสียงในหัวหรือว่าเสียงหรือว่าความคิดอะความคิดลบเข้ามาแทรกคอยบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบ เราพูดว่าเอ้ยเรายังทำไม่ดีนะเราแบบ มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำติบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำอ่ะทำไมคือทำแล้วได้อะไรอะไรประมาณนี้นะคะเจี๊ยบจะบอกเลยนะคะสิ่งที่เจี๊ยบทำเนี่ยในช่วงระยะเวลา YouTube เนี่ยนะคะ สิ่งที่ทำ เพราะว่า YouTube มันจะต้องครบ หนึ่งพัน เนาะมันถึงจะสร้างรายได้ได้นะคะเจี๊ยบก็ทำมาอ่าสองปีนะคะสองปีกว่านะคะ ผู้ติดตามเนี่ยก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยขึ้นสูงขึ้นจนตอนนี้ก็คือจะจะจะแตะ หนึ่งพัน แล้วนะคะใกล้จะแตะ หนึ่งพัน แล้วนะคะ YouTube ทำใจวาไรตี้เนี่ยนะคะใครยังไม่ได้ติดตามนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะก็เป็นช่องที่เจี๊ยบแบ่งปันประสบการณ์แบ่ง แบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็ให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจ กับคนที่นะคะอยากที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองอยากที่จะมีความสุขนะคะแล้วเราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยจนกระทั่งว่าเนี่ยเราก็มารู้ว่า เออนะเราเนี่ย ยัง ยังไม่รู้หลักการในการพูด เพราะเวลาพูดเนี่ยเราบางทีเราเราสร้างคอนเทนต์สร้างหัวข้อเนี่ยเรายังไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดไม่ไม่ค่อยช่ำชองเรื่องนี้นะคะแล้วมันเลยกลายเป็นว่าในเมื่อคอนเทนต์หรือหัวข้อของเราอ่ะมันมันยังไม่ดีพอนะมันยังไม่ดึงดูดพอมันจึงทำให้ เนื้อหาหรือข้อมูลที่เราพูดเนี่ย มันสเปะสปะไปหมดเลยแล้วหาจุดจุดลงไม่ได้จุดจบไม่ได้ไม่รู้ว่าเราจะพูดไปเพื่ออะไรพูดเพื่อส่งต่อประโยชน์อะไรแต่รู้ว่าเรื่องที่เราพูดมันมีประโยชน์แต่มันกว้างมากๆเลยบางทีมันมันจับประเด็นไม่ได้นะคะเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เราเนี่ยนะคะ เริ่มมองหาแล้วว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ย ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะเห็นไหมคะมันคือการต่อยอดจะทำยังไงให้เราทำมันได้ดีกว่าเดิมกว่าเดิมแทนที่เราจะนั่งคิดเฉยๆแล้วก็นั่งเครียดแล้วก็แบบ อ้างเหตุผลว่าแบบก็เราไม่เก่งอะนะคะ ก็เอาแบบนี้แหละ คือทำไปแบบนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเอาแบบทรงๆเด็ดๆไปนะคะ มันก็จะไม่พัฒนานะคะในเมื่อเราต้องการให้มันดีเราก็ทำดีให้มันสุดไปเลยนะคะเจี๊ยบจึงพาตัวเองมาพัฒนา บุคลิกภาพตัวเองนะคะ ทางด้านการพูดโดยเฉพาะและไม่แค่นั้นค่ะ นะคะ ไม่ได้แค่การพูดอย่างเดียวนะ ได้ในการพัฒนาหรือปรับบุคลิกภาพในการพูดด้วยนะมีหลักการในการพูดนะคะ และก็สามารถที่จะจับประเด็นและรู้ว่าเราเนี่ยจะมีจุดจบในการพูดอย่างไร ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นความประสบความสำเร็จ นะคะเป็นความสำเร็จนะคะอีก แบบหนึ่งนะในชีวิตของเราจริงๆแล้วความสำเร็จของคนเรานะคะ มันวัดกันไม่ได้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้มันแล้วแต่คนเนาะบางคนต้องการที่จะมีหุ่นเฟิร์มนะคะอยากออกกำลังกายอยากมีสุขภาพที่ดีนั่นก็คือ เป้าหมายหรือสิ่งที่เขาอยากจะทำให้สำเร็จมันคือความฝันของเขาอย่างบางคนเนี่ยจะอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีเงินร้อยล้านอยากมีเงินหนึ่งแสนหรืออยากจะมีเงินเก็บหนึ่งหมื่นหรืออยากจะได้วันละหนึ่งพันอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมันไม่ได้มันไม่ได้มีข้อจำกัดมันเป็นเรื่องของความพอใจ ของแต่ละบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ นะคะไม่ว่าเราจะมีความฝันอะไรก็ตามนะหรือสิ่งที่เราอยากจะพิชิต มันให้ได้อยากจะทำให้มันสำเร็จสิ่งสำคัญเลยคือการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วทำไมล่ะเจี๊ยบถึงต้องมานั่งพูดให้กำลังใจผู้คนอยู่เสมอเพราะว่าเจี๊ยบรู้ดีนะคะเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนทำเนาะพอเราลงมือทำเราจึงรู้ผลลัพธ์นะคะต้องลงมือทำค่ะเราจึงรู้ผลลัพธ์แล้วเจี๊ยบก็ได้รู้ผลลัพธ์นั้นว่าผลลัพธ์มันคือนะคะหนึ่งเลยนะคะ กำลังใจนั้นน่ะมันจะย้อนกลับมาหาเรา แรงบันดาลใจมันจะย้อนกลับมาหาเราและเรายิ่งทำนะคะเรายิ่งทำมากเท่าไหร่ มันจะสั่งสมประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทำให้เราเนี่ยมีผลงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งเราทำผ่านไปปีสองปีสามปีสี่ปีเราย้อนกลับมาดูตัวเองค่ะ มาย้อนดูทบทวนดูประสบการณ์ที่ตัวเองทำคลิปวิดีโอที่ตัวเองทำ นะคะหรือช่อง YouTube ที่ตัวเองทำหรือเพจที่เจี๊ยบสร้างนะคะหรือไลฟ์สดเนี่ยนะคะเราจะเห็น ความเรียกว่า เอ่อความมุมานะของตัวเราเอง เราจะเห็นว่าเราเนี่ยมีความรักมีความเชื่อมั่นมีพลังศรัทธาแค่ไหน แล้วทำไมเราถึงทำมาได้ตั้ง สี่ห้า ปีบางคนทำถึงสิบปีทำไมมันถึงทำได้นานขนาดนั้นเพราะมันซึมซับ ฝังลึกเข้าไปนะคะ ในจิตวิญญาณของเราฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราจนเราเนี่ยทำมันได้อย่างอัตโนมัติทำมันได้อย่าง ได้อย่างคล่องอะนะคะคล่องแคล่วอะนะคะบางทีก็ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากมายเลยใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะคะอย่างเจี๊ยบพูดณตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็ ไม่ได้ใช้ความคิดอะไรเลยนะคะพูดจากความรู้สึกพูดจากหัวใจนะคะแล้วออกมาให้ออกมาแบ่งปันด้วยหัวใจจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำด้วยหัวใจค่ะนะคะ ผลลัพธ์ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะได้อะไร นะคะอย่างที่เจี๊ยบบอกเสมอว่า จุดธูปยังเหลือหางธูปใช่ไหมคะจุดเทียนยังเหลือหางเทียน เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาธูปหมด ขี้ธูป ก็ยังเหลืออยู่ นะคะ เวลาเทียนหมดน้ำตาเทียนก็ยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจี๊ยบทำค่ะมันไม่มีอะไรสูญเปล่าอย่างน้อยคือนะเรามีผลงานเรามีกำลังใจให้กับตัวเองแล้วมันเป็นการตอกย้ำด้วยนะว่าเฮ้ย ทำต่อไปเหอะ ที่ผ่านมาน่ะมันสำเร็จมาแล้วสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะแล้วหลายๆคนนะคะลองย้อนกลับไปมองเลยนะคะ ไปมองดูค่ะสิ่งที่ ตัวเองเคยทำแล้วสำเร็จมาแล้วเจี๊ยบจะบอกว่าอย่าลืมให้รางวัลตัวเองอย่าลืมชื่นชมตัวเองอย่าลืมขอบคุณตัวเองอย่าลืมเฉลิมฉลองความสำเร็จ ด้วยการนะคะเจี๊ยบจะบอกว่าสิ่งที่ เราเฉลิมฉลองความสำเร็จได้ดีที่สุดนั่นก็คือการเอาความสำเร็จนั้นออกมาเล่าต่อ ออกมาแบ่งปันต่อออกมาส่งต่อให้กับผู้อื่นที่เขาต้องการความช่วยเหลือ นะคะ ยังมีคนอีกมากค่ะนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือยังมีคนอีกมากนะคะ ที่ต้องการแรงบันดาลใจยังมีคนอีกเยอะมากมายเลยนะคะที่ที่เขาเนี่ยอยากจะหาทางออกนะคะอยากจะหาวิธีทำอยากจะประสบความสำเร็จยังมีอีกมากค่ะ และเจี๊ยบก็วันนี้นะคะได้ทำหน้าที่และได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะคะในการช่วยเหลือผู้คนในการออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆและสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบขอขอบคุณนะคะแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยนะคะท่านที่แวะเข้ามานะคะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะสามารถที่จะแชร์ คลิปนี้ออกไปแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ส่งกำลังใจมาหน่อยนะคะคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาหน่อยแล้วบอกเจี๊ยบหน่อยว่านะคะวันนี้นะคะเข้ามาฟังตอนนี้หรือว่าฟังย้อนหลังก็ได้นะคะคุณได้รับอะไรบ้างนะคะคุณได้รับอะไรบ้างแล้วคุณจะสามารถนำสิ่งที่เจี๊ยบแบ่งปันน่ะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้างอย่าลืมแชร์และแบ่งปัน ให้เจี๊ยบได้รับรู้รับทราบด้วยนะคะนะคะจะได้มีกำลังใจจะได้ออกมาทำคลิปมาแบ่งปันสิ่งดีๆต่อ และสำหรับวันนี้ค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะเจี๊ยบก็ คิดค้นนะคะวิธีการที่จะสร้างแรงบันดาลใจอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเดี๋ยวเจี๊ยบต้องบอกก่อนเลยว่า ทำไมนะคะเจี๊ยบถึง คิดที่จะทำวอลเปเปอร์นะคะภาพหน้าจอหลักหรือหน้าจอล็อกโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจี๊ยบใช้วิธีนี้กับตัวเอง เอ่อไม่ว่านะคะเราจะทุกข์จะสุขนะคะหลายๆคนนะคะ มักจะหา ภาพหน้าจอเนาะนะคะที่เป็นในลักษณะของเงินเป็นปึกๆก้อนๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นก้อนทองนะคะทองแบบโอ้โหอลังการมากสีทองนะคะ เอาไว้ที่หน้าจอตัวเองบางคนเนี่ยใช้ภาพครอบครัวนะบางคนรักและให้คุณค่ากับครอบครัวมากบางคนรักลูกมากนะคะลูกของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็เอารูปลูกเนี่ยมาสร้างเป็นวอลเปเปอร์เป็นหน้าจอใช่ไหมคะอย่างบางคนชอบต้นไม้ชอบทิวทัศน์ชอบอะไรก็ตามเกี่ยวกับคู่ตัวเองรูปภาพงานแต่งงานหรือจะเป็นรูปเซลฟี่ตัวเองสวยๆหล่อๆนะคะ แล้วเวลาเรามองเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นไงคะ รู้สึกมีพลังใช่ไหมคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกำลังใจมันรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจ ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมเวลาที่เราท้อใจพอมาดูวอลเปเปอร์ปุ๊บยกขึ้นมามันจะเป็นการที่เตือนใจเรานะคะ เหมือนกันแหละกระตุ้นพลังงานชาร์จพลังงานให้เราอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะหนังสือเออไม่ใช่หนังสือ มือถือของเรานะคะโทรศัพท์ของเราค่ะมีพลังงาน มีพลังงานแล้วเมื่อเรายกขึ้นมาเนี่ยนะคะเราต้องใช้มันอยู่ตลอดเวลาเนาะนอกจากเบอร์มือถือแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือภาพหน้าจอเลย เพราะว่าเจี๊ยบใช้มาตลอด เจี๊ยบจะใช้รูปเอ่อเงินก้อนเอ่อรูปบ้าน รูปตัวเอง รูปอะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วเรามีความสุข เพื่อที่จะกระตุ้นและย้ำเตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยอย่าลืมเป้าหมาย อย่าลืมความฝันของตัวเองนะ อย่าลืมสิ่งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จนะ เราทำเพื่อใครนะ เราทำเพื่ออะไร หน้าจอ wallpaper บอกเราหมดเลย เพราะฉะนั้นค่ะ เจี๊ยบจึงนะคะ วันนี้ ออกแบบ wallpaper นะคะสำหรับเฉพาะบุคคลเลยนะคะ รับทำ wallpaper สวยๆนะคะ คุณจะทำให้ อลังการแค่ไหน ให้มันดูรวยดูมั่งคั่งแค่ไหน หรือจะ ให้กระตุ้นเพิ่มความรักความสัมพันธ์ทางด้านไหนอยากส่งเสริมกระตุ้นในเรื่องของการงานอาชีพอะไรหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่คุณภูมิใจ นะคุณสามารถส่งรายละเอียดรูปภาพแล้วก็ธีมที่คุณต้องการมาได้นะคะทาง inbox ก็ได้หรือว่านะคะลิงก์แหลมเจี๊ยบ Happiness ที่เจี๊ยบทิ้งไว้ในโพสต์นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะให้ไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันถ้าใครสนใจนะคะ ก็ inbox ทักเข้ามาได้ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นสำหรับสิบท่านแรกนะคะเจี๊ยบรับแค่สิบท่านต่อวันเท่านั้นและจะพยายามทำให้เสร็จภายในหนึ่งวันเลยนะคะคุณจะได้รับ ภาพวอลเปเปอร์สองภาพนะคะคุณสามารถไปเลือกใช้ได้เลยสองภาพนะคะสองภาพสวยๆเก๋ๆเอาไปเลยในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะและนะคะคุณสามารถ ถ้าหากว่าแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะให้มาใช้บริการ นะทำวอลเปเปอร์นะคะคุณเก็บหลักฐานเอาไว้เลยนะคะคุณแนะนำใครมาแล้วส่งหลักฐานมาให้เจี๊ยบดูในครั้งต่อไปอ่ะคุณจะได้สิทธิ์นะคะเจี๊ยบจะลดราคาให้คุณเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะได้สองรูปภาพเหมือนกันนะคะเอาไปบอกต่อเอาไปแบ่งปันนะคะเอาไปสร้างแรงบันดาลใจกันได้เลยแล้วก็ถ้าใครอยากมีวอลเปเปอร์เป็นของตัวเองสวยๆเก๋ๆแบบที่เจี๊ยบทำให้ดูนะคะในใน Facebook ที่เจี๊ยบโพสต์ออกไปก็อย่าลืมนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณณภัทรนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะก็นะคะคุณณภัทรคะอยากฟังย้อนหลังนะคะสามารถฟังฟังได้นะคะหลังจบคลิปนี้หลังจบไลฟ์นี้นะคะฟังย้อนหลังได้เลยเจี๊ยบเชื่อว่านะคะคุณจะได้ประโยชน์ได้รับแรงบันดาลใจแน่นอนนะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จนะคะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากพัฒนาตัวเองนะคะในด้านใดๆก็ตามนะคะ เจี๊ยบนะคะก็ยัง เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะรับเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ ต้องการนะคะแนะคำแนะนำดีๆก็อย่าลืมทักกันเข้ามาได้นะคะได้ทุกเรื่องนะคะที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิป วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ